ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ที่แปลงร่างของเล่นอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ ผมไม่ได้จะมารีวิวเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์นะครับ แต่วันนี้ผมจะมารีวิวที่แปลงร่างอุลตร้าแมนนะครับ ก็ที่แปลงร่างอุลตร้าแมนตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษครับผม รุ่นพิเศษมากๆ ซึ่งผมเองก็เพิ่งได้เล่นครั้งแรกนะครับ เพิ่งได้จับครั้งแรกเลย แล้วแบบ รู้สึกแบบโอ้โห ไม่ค่อยกล้าจับนะครับ กลัวแบบกลัวพัง <laughs> เพิ่งได้มาใหม่ๆเลย แล้วก็ตื่นเต้นมาก นั่นก็คือนี่ครับผม นี่ครับ โอ้ รีบิก้าคอสโมพักนะครับ หรือที่แปลงร่างอุลตร้าแมนคอสมอสนะครับ ก็อันนี้เป็นรุ่นพิเศษที่แตกต่างจากรุ่นเดิมนะครับ อันนี้มีรุ่นพิเศษตรงที่ว่ามันมีเสียงนักแสดงแล้วก็มีเสียง เพลงเสียงอะไรมาเยอะแยะเลยนะครับ ก็ ไม่ต้องรอช้ามากเรามาเล่นกันเลยนะครับ ก็ รีบิก้าตัวนี้นะครับเขาก็ให้ไอ้นี่มาด้วยให้ ฐานตั้ง ของเล่นมาด้วยนะครับ พอดีว่าตรงนี้มันถ่ายไม่ชัดนะครับ โอเคงั้นเรามาดูรูปร่างของคอสโมพักกันเลยนะครับ นี่ครับ ที่แปลงร่างอุลตร้าแมนคอสมอส โอ้นี่เพิ่งได้จับครั้งแรกเลยนะครับ โอ้ ไม่คิดเลยว่ามันจะแบบ จับแล้วรู้สึก ฟินขนาดนี้นะครับ โอ้ รู้สึกดีจริงครับ ฟินมากครับ โอ้โห เดี๋ยวให้ดูด้านล่างนะครับ นี่ครับเขาลงรายละเอียดดีนะครับ อันนี้ แล้วก็นี่ก็คือ หัวด้านบนนะครับ โอเคครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ โอเค ก็ เรามาเล่นกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะเล่นนะครับ เราก็ต้องเปิดฝาฐานตรงนี้ออกก่อนนะครับ เพราะสวิตช์มันจะอยู่ในฝาฐานนะครับ โอเค เรามาถอดกันเลย โอเคครับ โอ้โห นี่ถอดครั้งแรกนะเนี่ย มือสั่น มือสั่น โอ้ โอ้ มือสั่น โอเค ถอดออกเรียบร้อยแล้วครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ผมจะทนุถนอมหน่อยนะครับ เพราะว่ามันของแพงครับผม มันรุ่นดีครับ อ่ะ สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ เรา เปิดสวิตช์กันเลย แต่ก่อนจะเปิดผมบอกเลยว่าพอมันเปิดสวิตช์ปุ๊บ มันก็จะเป็นเสียงเพลงที่สวยงามมาก ฟังกันเลยนะครับ โอ้โห รู้สึกดีมาก เพิ่งเล่นครั้งแรกด้วย ประทับใจครับ โอเคนะครับ ก็ ตรงนี้มันมีอยู่3อันนะครับ แต่มันมีประมาณปุ่มหนึ่งที่กดได้นะครับ โอเค นี่ผมบอกอีกทีนะครับว่านี่ผมเพิ่งมารีวิวครั้งแรกแล้วก็เล่นครั้งแรกเลยนะครับ ซึ่งไม่เคยเล่นมาก่อนด้วย เล่นพร้อมรีวิวเลยนี่แหละครับ โอเค เรามากดปุ่มแปลงร่างกันนะครับ ก็วิธีการกดปุ่มแปลงร่างก็กดตรงนี้นะครับ โอเคครับ เรามา กดกันเลยนะครับ ตอนแปลงร่างก็จะพูดว่าพระเอกก็จะพูดว่าคอสมอสนะครับ เอานะครับ คอสมอส เอ้ย ผิดปุ่มมั้ง เนี่ยผมบอกแล้วผมไม่เคยเล่น คอสมอส เนี่ยครับ ผิดปุ่ม <laughs> ผมไม่เคยเล่นครับ โอเค คอสมอส คอสมอส เอา ปุ่มไหนกันแน่ นี่ อ๋อ โอเคครับ บอกแล้วว่าไม่เคยเล่นนะครับ เพิ่งมาเล่นครั้งนี้ครั้งแรก ก็เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับ นี่ครับก็ นี่ก็คือวิธีการแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนคอสมอสนะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูอีกทีนะครับ โอ้ เสียวเสียว โอ้ โอเค เล่นให้ดูอีกทีนะครับ คอสมอส คอสมอส เอา โอ้ กดพลาดครับ ต้องขออภัยครับ ครับ คอสมอส โอเค เจอปุ่มแล้ว เอาครับ คราวนี้แปลงร่างได้แน่ครับ คอสมอส โอเคครับ นี่ครับ คือวิธีการแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนคอสมอสนะครับ เดี๋ยวลองกดปุ่มอีกทีนะครับ อยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นเสียงอะไร ลองกดอีกทีนะครับ อ้าว ไม่มีเสียง ไม่มีเสียง โอเค ไม่เป็นไร โอเค ก็ เรามาฟังเสียง BGM หรือว่าเสียงพูดของนักแสดงกันก่อนนะครับ ขอโทษครับ พอดีตัวนี้ห่วงครับ ห่วง เพิ่งเล่นครั้งแรก แล้วก็ของดีด้วย นะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็น เสียงนักแสดงพูด ส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็นเสียงเพลงนะครับ โอเค กดกันเลย
ウルトラマン、僕はリドリアスを救ってみせる。よーし、いいぞリドリアス、頑張れ。会いたかった、会いたかったんだ。
諦めるな、武蔵。僕は諦めちゃいない。僕は本当に本当に勇者になりたいんだ。ウルトラマンこそ。
เมื่อกี้น่าจะเป็นเสียงเปลี่ยนร่างนะครับ ผมบอกแล้วนะครับ ผมไม่เคยเล่น ผมก็เล่นไม่ถูก
僕がウルトラマンに。これは。武蔵、諦めるな。ウルトラマンコスモス。そんなはずは。こうなったらコスモスの力で。武蔵、救うのだ。その力で、その心で。武蔵。コスモス。このロボットに敵意はない。信じることも重要なことだ、武蔵。
ครับ ก็ เสียงนักแสดงพูดก็เอาคร่าวๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเสียง BGM นะครับ แต่เสียง BGM นี้ก็จะให้ฟังนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะมันอาจจะโดนลิขสิทธิ์เพลงได้ โอเคนะครับ แล้ววิธีการฟังเสียงเพลง BGM กดปุ่มตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเสียงเพลงนะครับ แต่เปิดให้ฟังนิดเดียวพอนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับผมก็เสียงเพลง BGM ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคนะครับก็ ก่อนที่จะ จบคลิปนี้ไปก็จะขอแปลงร่างอีกทีนะครับ ในการพูดว่าคอสมอสนะครับ โอเคนะครับ โอเค คอสมอส อ๋อ ผมลืมไปว่า มันยังมีเสียงต่อนะครับ คือมันมีโหมดหุบกับโหมดกลางนะครับ เมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ฟัง ตอนที่ผมเปิดเสียงให้ฟังรอบแรกคือมันเป็นเสียงโหมดแบบหุบปีกนะครับ แต่คราวนี้มันจะเป็นแบบโหมดเปิดปีกนะครับ เสียงพูดนักแสดงก็อาจจะเปลี่ยนไปนะครับ เราลองฟังดูเลย ว้าว สุดยอด ไม่คิดเลยว่ามันจะสุดยอดขนาดนี้นะครับ รู้สึกว่าเสียงจะวนกลับมาที่เดิมแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ ลองมากดตรงนี้อีกทีนะครับ อาจจะเปลี่ยนเสียงก็ได้ ลองดูแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้ไม่มีการเปลี่ยนเสียงนะครับ อันนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้เหมือนเดิม ส่วนอันนี้นะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม โอเคครับ ก็ลูกเล่นก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วนะครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้ว โอเค เดี๋ยวขอ หุบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวขอหุบปีกก่อนนะครับ โอเค โอ้ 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 โอเคครับ ครับ ลูกเล่นของ ครับลูกเล่นของอุลตร้าแมนคอสมอสก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ จริงๆอาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าผมขอเล่นเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้ว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ แต่ก่อนจะ หยุดคลิปก็ผมขอบอกว่าผมประทับใจมาก แล้วก็รู้สึก ดีใจมากที่ได้เล่นรีบิก้านะครับ เป็นการรีวิวครั้งแรกแล้วก็ได้เล่นครั้งแรกไปในตัวเลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ